สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาไหว้คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม เป็นคฤหัสถ์ที่มีอภิญญามากและอีกอย่างหนึงก็คือ ใครที่กำลังตกทุกข์ได้ยากหรือว่าอยากที่จะขอพรให้ท่านช่วยเหลือ ผมเชื่อว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของประเทศไทย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ด้านหน้าของศาลาคุณแม่บุญเรือนตรงมาเติม ก็จะมีพระสยามเทวาธิราชนะครับ แล้วก็ทุกคนก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพุทโธคลัง พุทโธคลังก็จะเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นพระพุทธรูปคู่บารมีของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ ใครที่กำลังทุกข์ยากหรือว่าอับจนการเงินการงานไม่ดีต้องมาไหว้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าของศาลาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับอยู่สอง